ตื่นแล้วตื่นแล้ว สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่กำลังชม เอช เอส Live อยู่นะครับ วันนี้เจอกับผมทอนนะครับ บนเพจ เอช เอส Thailand นะฮะ วันนี้พบกับบรรยากาศนะครับ คล้ายๆอยู่กับบ้านนะฮะ วันนี้เราถือโอกาสจำลองฮะ จำลอง อาสาขาอโศกของเรานะครับ เป็นบ้านนะครับผม พบกันวันศุกร์แบบนี้นึกถึงหลายๆคนก็ต้องนึกถึงบ้านนะ วันนี้นะฮะ พูดถึงบ้าน หลายๆคนเนี่ยต้องมีเลยฮะหนึ่งในบ้านต้องมีสัตว์เลี้ยงนะ น้องมงน้องแมวนะครับ มีที่นอน หมอนมุ้งนะครับ โซฟาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดถึงเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้แล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงเครื่องทำความสะอาด หรือว่า เครื่องอำนวยความสะดวก ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ครับผมเราจะขอแนะนำหรือว่านำเสนอก็ได้นะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแบรนด์ iris ohyama หรือ iris ohyama นั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ซึ่งแบรนด์ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ไอริส โอยามะ เนี่ยมีทุกอย่างเลยนะครับที่ใช้ในบ้าน แต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันเราก็มีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือแมสที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นแมส ไอริส โอยามะ ในอีกแบรนด์นึงคือ Iris Healthcare นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาออกมาเป็นไซส์เดียวนะครับผมเป็นไซส์แบบ หลายๆคนก็ request มานะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำให้มันเล็กให้มันกระชับสำหรับใบหน้าทุกๆวัยบ้างนะครับ วันนี้ครับเราตอบความต้องการของคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับ ด้วยการแบ่งมาเป็นสามไซส์ด้วยกันนะครับ ไซส์แรกนี่คือเป็นไซส์ king นะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลายคนบอกว่าเป็นไซส์ king king อ่า K แปลว่า kids นะครับผมอ่าไซส์เนี่ยก็จะเป็นขนาดน้องๆใส่นะฮะ ยาว สิบสามจุดห้าคูณแปดเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับใบหน้าน้องเล็กๆนะครับผม จะเป็นสีชมพูนะครับตัวนี้ แล้วก็กล่องเขียวตัวนี้นะครับ จะเป็นไซส์สำหรับคุณผู้หญิงที่หน้าเล็กๆ เรียวๆลีๆนะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าคูณเก้าเซนติเมตรนี่นะครับ แล้วก็ไซส์ ผู้ชายหรือว่าไซส์ใบหน้าขนาดปกติเนี่ยครับ ก็จะเป็นไซส์ M นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบหกจุดห้าคูณเก้าเซนติเมตรนะครับผม ที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคุณคุณผู้ชม หกสิบ ชิ้นนะครับ ปกติเราขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้เราเซลล์เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ที่สาขาอโศกนะครับ อย่าลืมมาช็อปกันได้ หรือว่าใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะครับ ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านก็เข้าไปที่ร้านค้าออนไลน์ของเรานะครับ ที่ Shopee Lazada นะครับ ที่ร้าน เอช เอส underscore e-store นะครับ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Shop ก็ได้นะ แอด นะครับ at sign เอช ไอ เอส Tour นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องไฮไลท์ของเราวันนี้ดีกว่านะครับ จำลองอยู่บ้านแล้วนะครับก็ต้องนึกถึงห้องนอนห้องนั่งเล่นนะห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยนะห้องครัวเดี๋ยววันนี้รู้สึกว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนนะฝนยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่ช่วงส่วนใหญ่จะตกตอนคืนนะครับช่วงนี้ก็เย็นๆอยู่นะหลายๆคนอาจจะกำลังกลับบ้านหรือว่าขับรถอยู่นะครับตอนนี้ ร้อนอยากได้พัดลมสักตัวหนึ่งเพื่อกระจายความเย็นนะครับของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านก็ดีหรือว่าอยากจะรับลมธรรมชาติก็ดีนะครับเดี๋ยวพามาดูพัดลมดีกว่าซึ่งวันนี้เราปล่อยเรียกว่าเป็นวันแรกเลยก็ได้นะ กับพัดลมสีดำนะซึ่งพัดลมตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา การันตีว่ามันขายดีมากเนี่ยที่ผมเดินมานี่ไม่ใช่อะไรนะผมร้อน <laughs> เหงื่อแตกหมดเลยนะครับ นี่ พัดลมของเรานะครับในนามที่หลายๆคนอาจจะรู้จักวูซูนะวูซูเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศนะครับมันหมุนเวียนอากาศยังไงครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้มันสามารถส่ายนะหลายๆคนบอกว่ามองไกลๆเนี่ยนึกว่าเป็นกล้องวงจรปิดขนาดใหญ่นะฮะอ่าอย่างรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศนะครับพร้อมรีโมทด้วยรุ่น พี ซี เอฟ เอส ซี หนึ่งห้า ที นั่นเองนะครับตรงนี้มันพิเศษยังไงครับมันพิเศษกว่ารุ่นอื่นมากๆเลยนะครับผมก็คือสามารถส่ายได้อย่างนี้เลยเห็นไหมซ้ายขวาขึ้นบนนะครับแถมรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระดับความแรงอ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ ได้ถึงห้าระดับ อันนี้ระดับสูงสุดเลยนะครับคุณผู้ชม พอเรากดไปอีกปุ๊บนึงนี่มันก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า แล้วก็ปุ่มที่สามนี่หลายๆคนนี่กังวลมามากเลยนะว่าว่าเป็นปุ่มอะไรคะอันนี้เป็นปุ่มที่เรียกว่าเป็นปุ่ม breeze นะครับสามารถกดปุ๊บมันจะสามารถ ควบคุมความแรงของลมได้นะครับเรียกว่าเป็นอ้างอิงกับลมธรรมชาตินะถ้าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนี่ก็แบบว่าอารมณ์อากาศเขาจะเย็นอยู่แล้วไงเอาพัดลมตัวนี้ไปตั้งปุ๊บกดตัว breeze ตัวนี้ปุ๊บโอ้โหอากาศดีเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่มผ้านะแต่ว่าอากาศดีเหมาะสำหรับชมวิวนะครับแล้วก็ส่วนอีกปุ่มหนึ่งปุ่มสุดท้ายตัวนี้นี่เขาสามารถแบบ บังคับได้นะพอเรากดปุ๊บอ่ามันก็จะไม่หมุนพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะซ้ายขวาซ้ายขวาถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นขึ้นลงนะถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นพร้อมกันขึ้นลงซ้ายขวา หมุนได้รอบเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทนะครับกดได้ควบคุมได้สั่งการได้ด้วยรีโมทสำหรับใครที่ ไม่อยากเดินนะครับและตัวนี้น้ำหนักเบานี่เราหิ้วอย่างนี้ได้เลย โอ้ไม่หนักนะ ประมาณแบบ หนึ่งขวดลิตรน้ำอ่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้อย่าลืมนะครับ พี ซี เอฟ เอส ซี หนึ่งห้า ที นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ใช้สอยในห้องในบ้านคอนโดของคุณนะครับ ที่ สองพันห้าร้อย บาท สามสิบ ตารางเมตรนะ ตัวนี้ มารุ่นถัดไปดีกว่าครับผม รุ่นนี้เลยเป็น พี ซี เอฟ เอ็ม เค เอ็ม สิบแปด นะฮะ ตัวนี้ สิบแปด อันนี้ สิบห้า สิบห้า จะเป็นตัวนี้ สิบแปด สิบแปด ตัวนี้นะครับ มันดียังไงนะครับ ก็คือใบพัดเนี่ยยาวที่ สิบแปด เซนติเมตรนะครับผม สามารถกระจายความเย็นได้ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ปุ่มเนี่ยเขาจะเป็นหมุนปุ่มหมุนนะครับ ซ้ายขวา ก็คือถ้าเรา หมุนปุ่มซ้ายเนี่ย มันจะเป็นปรับความแรงเฉยๆนะ อ่า เนี่ย ปรับความแรงเฉยๆ อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะครับ อ่า เห็นไหมคุณผู้ชม ตัวนี้ถ้าปรับด้านซ้ายเนี่ย มันจะแค่ระดับความแรงได้สามระดับนะครับ แต่เมื่อไหร่เราหมุนด้านขวาเนี่ย ระดับความแรงเนี่ยมันจะไปพร้อมกับการส่ายซ้ายขวาด้วย ได้ถึง หกสิบห้า องศานะครับ ตัวนี้ มีความแรงให้ถึง สาม ระดับด้วยกัน ตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ อยู่กันหลายคนนะ อยู่กับแฟน อยู่กับลูก อยู่กับหลานนะครับ อยู่กับยาย อยู่กับป้า อยู่กับอา อยู่กับคนข้างบ้านก็ได้นะ ตัวนี้ตั้งหน้าบ้านได้เลย กวาดรอบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับคือ พี ซี เอฟ เอ็ม เค เอ็ม สิบแปด นะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบห้า ตารางเมตร และที่สำคัญนะครับ เห็นลมแรงๆแบบนี้ เสียงเบามากนะ แทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ แต่แบบลมแรงมากเลย นะฮะ ลมแรงมาก และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้แน่นอนที่ผมบอกไปว่า สีใหม่มา นี่ สีดำแบบนี้นะครับ สีดำแบบนี้เลย นะฮะ มี มีสีดำแบบนี้เลยนะครับ รุ่นใหม่ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็น เอช อี สิบแปด นะครับ เอช อี สิบแปด ตัวนี้ต่างจากตัว เอ็ม เค เอ็ม สิบแปด ยังไง ก็คือมันไม่สามารถส่ายได้ ไม่สามารถส่ายได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะราคาถูกลงมาหน่อย ก็คืออยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ แล้วยังไงครับ คุณทรปรับความเร็วได้ ความแรงได้นะครับ สามระดับเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นะ แต่ว่าตัวนี้ส่ายซ้ายขวาไม่ได้ เพราะว่าตัว ตัว ตัวปรับระดับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะสามารถปรับ อันนี้ได้ ขึ้นเขาเรียกอะไรอะ เงยเงยมุมเงยได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมุนรอบเลยอย่างนี้ เป่าถึงเพดานเลยนะครับ เผื่อใครอาศัยอยู่บนเพดาน <laughs> แมงมุมแมงมุมตกหมดอะนะ ลมแรงมากตัวนี้ สาม ระดับนะครับ ตัวนี้ เอช อี สิบแปด นะครับ สิบแปด นี่คือหมายถึงความยาวนะฮะของใบพัด สิบแปด เซนติเมตรนะครับผมอ่าหรือว่าใครบอกว่าโอ้โหคุณทอเนี่ยมันแบบใหญ่ไปเปิดทีแบบ กระจายหมดฟงฝุ่นนะฮะเราก็มีรุ่นเล็กแนะนำเหมือนกันรุ่นนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ เอง ตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะครับที่สาขาอโศกตัวนี้จะเป็น เอช อี สิบห้า นะครับเหมือนกันเลยกับ เอช อี สิบแปด แต่ว่าใบพัดเนี่ยจะเล็กกว่านะครับตัวนี้ เอช อี สิบห้า นะครับ อืมอันนี้คือผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ iris ohyama ที่ขายดีมากในเมืองไทยนะครับเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนนะหลายๆบ้านก็ต้องมีพัดลมไว้อย่างน้อยก็หนึ่งตัวสองตัวนะจริงๆเอาไว้ที่โต๊ะทำงานออฟฟิศก็ได้นะครับเพื่อกระจายความเย็นนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าออฟฟิศหลายๆที่เนี่ยอาจจะแบบประหยัดงบนะเปิดแอร์ตัวเดียวอ่ะให้พนักงานเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ก็ซื้อตัวนี้ไปตั้งที่โต๊ะทำงานได้นะครับอย่าลืมนะครับมีโอ้หลายรุ่นเลยนะแล้วก็สีดำตัวล่าสุดไฮไลท์ของเราเหมาะมากสำหรับการซื้อไปตกแต่งบ้านนะครับหรือว่าคอนโดก็ได้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ใครที่ชอบเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์สีดงสีดำหรือว่าใครที่ชอบเป็นแบบมินิมอลสีขาวก็สีขาวได้เลยนะครับแรงมากบอกเลยนะ ราคา ไม่แพงนะครับไม่แพงเลยนะครับมาดูได้ที่สาขาอโศกหรือว่าที่ร้านออนไลน์ของเรานะครับที่ Lazada ที่ Shopee ที่ ไลน์ Shop นะครับขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับสามารถไปดูได้นะครับผม อ่าถัดมาอันนี้คือห้องนั่งเล่นแล้วใช่ไหมห้องนอนก็ได้นะเราไปที่ห้องนอนไม่ดีกว่าใครที่นอนนอนเยอะนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็นอนละ <laughs> บางบางคนก็นอนยาวเลยนะตื่นมาบ้างตื่นมาบ้างนะครับเพื่อให้เชื้อโรคเนี่ยได้ออกไปบ้างนะครับผมก็คือวันนี้เราจะขอนำเสนอนะครับเครื่องกำจัดไรฝุ่นนั่นเองเครื่องกำจัดไรฝุ่นนี้มันดียังไงเพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยหรือว่าหลายๆครอบครัวนะครับที่นอนเนี่ยไม่เคยเลยนะไม่เคยที่จะแบบว่าเอามาทำความสะอาดนั่นนู่นนี่นะครับผมบางทีเนี่ยก็ต้องไปจ้างช่างข้างนอกเนี่ยมาดูดไรฝุ่นนะเปลืองนะฮะเราซื้อมาเป็นของตัวเองเลยดีกว่านะครับทำความสะอาดได้มากได้ถี่ตามความต้องการเลยนะครับอันนี้เราขอแนะนำก่อน เครื่องดูดไรฝุ่นรุ่นแรกของเราเลยนะครับตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะฮะสามารถกำจัดไรฝุ่นด้วยระบบไซโคลนสตรีมนะครับผม ตัวนี้สาธิตได้ไหม ได้นะฮะสาธิตได้แต่ว่า เดี๋ยวเราไม่มีปลั๊กนะนี่ก็คือมีปลั๊กด้วย ก็คือตัวนี้เสียบปลั๊กไปเลยแล้วสายเนี่ยยาวมากนะคุณผู้ชม โอ้โหเกือบสองเมตรได้นะ สองสามเมตรเลยแหละ นะตัวนี้ง่ายๆก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปนี่เราจะจำลองโซฟาที่ผมนั่งเมื่อสักครู่นะครับว่าจะมีไรฝุ่นติดตามตัวผมมาหรือเปล่า กดตรงนี้ on อ่ะเนี่ยมันก็จะแสดงสถานะของการดูดไรฝุ่นขึ้นมานะครับสีเขียวนี่คือหมายถึงว่าสะอาดนะสีส้มนี่คือมีปริมาณเล็กน้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอสีแดงนะอย่างเงี้ย ก็คือแบบ มันต้องมันต้องดูดขึ้นมาแล้วแหละ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยข้างล่างเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่แบบว่าดูดเฉยๆนะมันมีตีด้วยนะตีด้วย ความแรงความเขาเรียกตีด้วยรอบของมันอ่ะ หกพัน รอบนะตัวนี้ เนี่ยเอ้ยสั่น อย่างเงี้ย หกพัน รอบนะครับ ส่วนความยาวตัวนี้ยี่สิบ ยี่สิบเซน เนี่ยดูดมันปุ๊บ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 มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นแบบ ถ้ามีจริงๆมันก็จะเป็นตัวสีแดงๆดำๆมาเนาะ ตัวนี้นะครับแกะออกมาล้างได้นะครับน้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเอง เบามาก ใช้ดี ไหนลองดูดร่างกายดิ <laughs> ไม่ใช่ไรนะ เออดูดไรอ่ะเออนี่อ่ะอันนี้ที่ว่าดีแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามีดีกว่านั้นอีกนี่ อ่ะรุ่นใหม่ของเรานะครับรุ่นนี้เลย เป็น ไอ ซี เอฟ เอ ซี สี่ นะครับเรื่องเครื่องใหม่ล่าสุดรุ่นล่าสุดที่เราปล่อยมาวันนี้เลยนะว่าก็ว่าได้นะครับเครื่องที่เพิ่ม skill เพิ่มประสิทธิภาพจากรุ่นเก่าเมื่อสักครู่ที่ผมสาธิตให้ดูนะครับตัวความยาวของตรงนี้ ความยาวของตรงนี้นะครับเพิ่มมาอีกสิบเซนติเมตรนะครับเป็นสามสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยจะหนักเพิ่มขึ้นอีกนะครับประมาณสัก นิดหน่อยนะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองนี่ เนี่ยเนี่ยข้างในกล่องนะครับเขาจะแถมตัวนี้มาเป็นตัวกรองฝุ่น เป็นผ้ากรองฝุ่นตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวสำรองอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือลักษณะการทำงานเนี่ยคล้ายๆกันแต่เพิ่มประสิทธิภาพเข้ามาเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่ผมให้ดูข้างใต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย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  ตัวนี้จะเพิ่มไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้จะเด้ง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 เนี่ยฮะเออแล้วตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับอ่า ก็ใครที่ชอบสำหรับที่นอนสำหรับหกฟุตเนาะ เมื่อกี้อาจจะแบบประมาณสามฟุตสี่ฟุตได้ ตัวนี้ก็ลองซื้อไปนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่านะ ดูดได้แรงกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับเครื่องดูดไรฝุ่น รุ่น ไอ ซี เอฟ เอ ซี สี่ นะครับตัวนี้กำจัดไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวดูดทรงพลังกว้างถึง สามสิบ เซนติเมตรประหยัดเวลาในการทำความสะอาดด้วยนะครับหัวดูดตัวนี้พลัง Cyclone Stream นะครับสามารถเปิดปิดลมร้อนได้อ่าอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของรุ่นใหม่ของเราซึ่งตัวเมื่อกี้มันไม่มีนะครับเราสามารถเปิดลมเย็นลมร้อนได้แรงตีเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาทีนะครับระบบเซ็นเซอร์อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีสามสีสีแดงสีส้มสีเขียวนะสีเขียวนี่คือ clean สีแดงถ้าเจอปุ๊บมันคือ ไม่ได้ละต้องรีบทำความสะอาดนะครับผมอืม นี่คือเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับ เป็นเรื่องบนเตียงนะ เอาไว้ทำความสะอาดบนเตียงบนเตียงนะครับผมอ่ะมาลงพื้นบ้างดีกว่านะ พื้นของเรา นี่อ่ะรุ่นเก่าก่อน รุ่นเก่าของเรานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ทุกอย่างทุกอย่างก็ไร้สายหมดนะครับ หูฟังไร้สายแบตเตอรี่ไร้สายนะครับผม และอีกหนึ่ง item เรียกว่าหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกบ้านต้องมีกัน นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนี่ ชาร์จแบตหนึ่งทีสามารถใช้ได้ต่อเนื่องครึ่งชั่วโมง เรียกว่าพื้นที่จำกัดอย่าง ยี่สิบห้า ตารางเมตร หรือว่า สามสิบ ตารางเมตรนะครับ สามารถทำความสะอาดได้หมดจดทุกซอกทุกมุมเลย นี่ผมชาร์จมาแล้ว เดี๋ยวผมจะดูดโชว์นะฮะ สักกี่นาทีเอง สักสามชั่วโมงไหมนี่ถ้าอยู่ถึงก็จะดูดให้ดู <laughs> อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดให้ดูดีกว่านะครับว่าพลังไซโคลนของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายบนพรมสีเขียวขจีของเราแบบนี้เป็นยังไง อันนี้มันมี สาม ฟังก์ชันนะ มีฟังก์ชัน normal turbo แล้วก็ automatic นะครับ อ่าลองกดดูก่อน normal เป็นแบบไหนนะครับ ฟังจากเสียง นี่ มันก็จะมี แอล อี ดี แสดงสถานะความสะอาดอยู่นะครับ อย่างสีเขียวเนี่ย เหมือนสีพรมเนี่ยครับ ก็คือสะอาดละ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลื่อนไปปุ๊บ เจอสีแดงอย่างนี้ แสดงว่ามันกำลังดูดอยู่นะ มันจะเป็นแบบเซ็นเซอร์ บอกว่า เอ๊ะ อันนี้มันมีฝุ่น มันต้องดูดขึ้นมาแล้ว อันนี้แค่ normal นะ ยังแรงขนาดนี้ อ่ะ ลองเทอร์โบหน่อย เทอร์โบนี่โอ้โห ดังมากนะครับ พี่เบิร์ดยังต้องยอม พี่เบิร์ดดังแล้ว อันนี้ดังกว่า ลอง auto บ้าง นี่ auto มันจะ มันมีเซ็นเซอร์เขาเรียกอะไร เซ็นเซอร์ที่จับอยู่นะ อันไหนที่เป็นสีแดงมันก็จะแบบเพิ่มความแรงขึ้น อันไหนที่สีเขียวมันก็จะปรับระดับให้อัตโนมัตินะครับผม อืม ตัวนี้ใช้ต่อเนื่องได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ดูดอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงเลย อ่า ไอตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมม็อบ ม็อบไฟฟ้าสถิตนะครับ มันมีที่เก็บอยู่ตรงนี้ ซึ่งม็อบไฟฟ้าสถิตตัวนี้นะครับ เวลาเราดูดไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถปัดตู้เตียงที่นอนทีวงทีวีได้ แต่ม็อบไฟฟ้าสถิตที่แถมไปนะครับ ก็คือข้อห้าม นั่นก็คือห้ามไปล้างน้ำนะ เพราะว่ามันจะไม่สถิตกับเรานะครับ มันจะสถิตสถิตน้ำแทนนะฮะ มันก็จะหมดไป อ่ะ อันนี้รุ่นเก่าเรียกว่าดีแล้วนะ รุ่นใหม่ จะบอกว่าดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมมากๆ มากๆ มากแค่ไหน จะบอกว่าเนี่ยรุ่นเก่ามาเปลือยๆเครื่องเดียวๆอย่างนี้ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ <laughs> อันนี้ดูโปสเตอร์ไปก่อน รุ่นใหม่มา full option แบบนี้เลย อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมซื้อกล่องมาใหญ่อย่างเงี้ย ก็คือได้แบบนี้เลย แต่ว่าคุณผู้ชมต้องประกอบเองนะ ได้ฐานมาอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือเครื่องเนี่ยโอ้โหเหมือนยี่ห้อดังเลยนะครับ เออยี่ห้อดังเลยนี่ นี่แล้วก็เขาจะมีการชาร์จแบตเตอรี่มาให้ก้อนใหญ่เริ่มเทิมอย่างนี้เลย นะแกะไม่ออก ก็คือตัวนี้มันจะ มันจะใช้ได้มากกว่าตัวเมื่อกี้ อีกนิดนึงประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที นะตัวนี้หัวตรงนี้ปรับได้เก้าสิบองศาเออ เก้าสิบองศานะครับแล้วสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ มันมีหลายหัวแต่ว่าเดี๋ยวผมไม่ถอดให้ก่อนเดี๋ยวผมจะดูดให้ดูก่อนนะครับตัวนี้เห็นไหม เหมือนยี่ห้อดังเลย นะครับ แล้วราคาไม่ถึงด้วย เอ่อราคาถูกมาก อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ดูอ่ะเดี๋ยวผมถือเทียบให้ดูเลยดีกว่า รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ดูดิ อันไหนน่าใช้กว่าหลายคนบอกว่าตรงกลางน่าใช้กว่าค่ะ <laughs> น่าใช้หน่อย ซื้อไปซื้อน้ำเหรอ เออเนี่ยอ่ะรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับนะเดี๋ยวผมใช้รุ่นใหม่ให้ดู อ่ะดูดตรงไหนครับ ที่เดิม ที่เดิมโอเค อันนี้ปุ่มจะดูแบบ มีไฟแสดงสถานะนะ อันนี้ผมยังไม่ลอกนะผมเก่งยังไม่ค่อยลอกเท่าไหร่ <laughs> ลอก เอออ่ะเวลากดใช้งานก็เอ๊ะ เอ๊ะมันก็จะแสดงสถานะไอตัวนี้จะเป็นสถานะของแบตเตอรี่นะครับที่เราชาร์จไปอันนี้คือสี่เต็มเลยนะชาร์จสามารถใช้ได้ถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีเลยนะครับผมอันนี้เป็นระบบ แรกๆเลยเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นเครื่องเก่าก็คือ normal อ่า เนี่ยจะสังเกตได้เนี่ยมันจะดูดขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือ normal นะครับไหนลองไหนลองไหนลอง high ลอง high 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 อ่าตัวนี้เสียงเบากว่านะ แต่พลังแรงดูดเนี่ยมากกว่าอ่า อะไรลองไม่ไม่ไม่พรมสิ ไม่พรมก็ได้เห็นไหมแต่อันนี้เราทำความสะอาดมาเยอะแล้วนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยมีฝุ่นนี่ บ้านเราสะอาด เมื่อลองกด High แล้วนะครับไอ้ตรงที่ปุ่มที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันก็จะมีไฟ High ให้ขึ้นดูแสดงนะฮะ
มันข้างในมันตีด้วยนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยตากล้องบอกว่าข้างในมันตีด้วยนะฮะตีเจ็บไหม ตีปั๊บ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 เลยนะครับ เด็กดื้อต้องโดนตี นี่ เด็กดื้อนี่ ต้องโดนตีเด็กดื้อปั๊บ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 เลย นี่อ่ะนี่ไฟไฮจะขึ้นอย่างนี้ครับ มันจะขึ้นนี้ โอเค อันนี้โอ้โหน้ำหนักน้ำหนักดีนะ น้ำหนักดี น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเหรอฮะอ๋อแต่ผมว่าอันนู้นมันเบากว่านะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเครื่องนะฮะมันหนักกว่านิดนึง แต่ดูดดีกว่านะ อ่า อ่ะคุณผู้ชมครับถ้าชอบรุ่นนี้สามารถติดต่อได้นะครับที่ เอช ไอ เอส สาขาอโศกนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูการรีวิวนะครับหรือว่าจะเข้าไปกดซื้อลงตะกร้าก็ได้นะที่อ่า Lazada แล้วก็ Shopee นะครับร้าน เอช ไอ เอส e-Store นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะ มาดูเครื่องล่าสุดที่ Proudly Present นี่ หลายคนว่าเครื่องทำน้ำร้อนเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่หน้าตามันอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยประสิทธิภาพของการทำความสะอาดเนี่ยก็เหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นนะเพราะว่า สามารถใส่น้ำอุ่นเข้าไปได้นะครับอุณหภูมิสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผมอันนี้จะบอกก่อนเดี๋ยวผิดวัตถุประสงค์นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องทำความสะอาดแบบไอน้ำนะครับภาษาอังกฤษเขาบอกว่า Spot Rinser Cleaner รุ่น อาร์ เอ็น เอส สามร้อย นะครับตัวนี้ใช้ยังไงคะได้เลยก่อนอื่นก็ต้องยกออกมาเชลฟ์ก่อนนะครับจากเชลฟ์ก่อนนะฮะดูตรงไหนครับผมอ่าเดี๋ยวขอเข้าบ้านอีกหลังนึงก่อนครับบ้านหลายหลัง มีหลายหลังนะครับมีสามหลังละอ่ะโซฟาก่อนนะครับ <laughs> อ่ะโซฟาก่อน ตัวนี้ใช้ง่ายๆนะครับก็คือคล้ายๆการทำงานของเตารีดไอน้ำนะที่ต้องใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับตัวนี้ใส่น้ำอ๋อปิดก่อนนะฮะ <laughs> ตัวนี้ใส่น้ำเข้าไปตัวนี้ใส่ได้เต็มนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถใส่น้ำอุ่นได้ด้วยจะใส่น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีแปรงอย่างเงี้ยนะเอาไว้ขูดกับพรมขูดกับโซฟาขูดกับเบาะรถยนต์ที่เป็นผ้านะครับผมหรือว่าจะเป็นวัตถุอื่นๆก็ได้ที่เป็นผ้านะอ่าก็สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉีด ตัวฉีดที่ฉีดน้ำออกมานะครับสเปรดน้ำออกมาอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเวลามันฉีดลงไปแล้วดูดขึ้นมาประสิทธิภาพมันจะดูดขึ้นมาอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับอ่าติดตามแล้วทุกคนจะแบบโอ้โห อยากซื้อเลย อ่ะ อ่ะอันนี้เปิดก่อนนะ เปิดก่อนเปิด วันนี้เราจะสาธิต มาดูดที่โซฟาที่ผมนั่งอีกแล้วนะครับว่าจะมีเชื้อโรคอีกหรือเปล่าขั้นตอนแรกเราต้องฉีดน้ำเข้าไปก่อนนี่มันจะมีตัวนี้ฉีดฉีด อ่าพรมน้ำเข้าไป อยากได้ความชุ่มมากชุ่มน้อยก็แล้วแต่ชอบถ้าชุ่มมากๆน้ำร้อนๆก็สามารถสะอาดได้ เสร็จแล้วเราก็ดูดขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่นี่เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีน้ำมันจะมีไอน้ำอยู่ อันนี้โซฟาสะอาดนะมันไม่ค่อยขึ้น อ่าแต่มันก็ขึ้นอยู่ อ่านิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ยนิดหน่อย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ดูดมาขึ้นมานี่ก็คือเป็นเศษฝุ่นนะฮะที่เราพรมน้ำไปเมื่อสักครู่เนี้ยแต่ว่าถ้าไปดูดพรมนะมันจะเห็นเยอะกว่านี้อีกเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเออ อ่านะครับอันนี้คือสาธิตการเครื่องใช้อ่าสาธิตการทำอ่า <laughs> การทำการใช้งานของเครื่องทำความสะอาดแบบไอน้ำนะครับสามารถใช้ได้หลายพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมเป็นหมอนเป็นโซฟาหรือว่าเป็นพรมรถยนต์เป็นเบาะรถยนต์ก็ดีนะครับตัวนี้ ใช้ น้ำเป็นตัวประทำปฏิกิริยากับไอตัวพื้นผิวที่ไม่สะอาดอ่ะอย่างซอสอย่างน้ำปลา เผลอทำปลาร้าหกอย่างเงี้ย บนพรมก็ดูดได้นะครับตัวนี้สามารถใช้น้ำอุ่นได้ด้วยนะครับตัวนี้กับเครื่องทำความสะอาดแบบไอน้ำนะครับผม Spot Rinser Cleaner รุ่น อาร์ เอ็น เอส สามร้อยนะครับราคาไม่แพงฮะ สามพันสามร้อย บาทเองซื้อไปหนึ่งเครื่องใช้หนึ่งปีก็คุ้มแล้วนะฮะเฉลี่ยใช้งานทีละสิบบาทก็โอเคก็คุ้มอยู่น้ำหนัก ไม่หนักเลยนะครับตัวนี้รู้สึกหนักกว่าอีกนะ <laughs> อันนี้เขาบอกว่า สองจุดเจ็ด นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขารวมกับการใส่น้ำเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าการเพราะว่าพอดูดแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในนี้เนี่ยพอนี่มันจะสามารถเติมน้ำได้ก็คือเนี่ยเขาให้เติมน้ำแค่นี้เอง full winter อ่านะครับผม เออ full winter fill อ่านผิดขออภัย อ่านะครับผมอ่ะ วันนี้ ครบแล้วนะวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกสนานไหมเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมถ้ามีอะไรสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจาก ญี่ปุ่น นำเข้ามาโดย เอช เอส Thailand นะครับเดี๋ยวเราจะมา present มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับถ้าสนใจอยากซื้ออยากค้นหาว่าอยากลองเอามาใช้ที่บ้านดูนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับผมที่ร้านค้าออนไลน์ของเรานะครับที่ เอช ไอ เอส แล้วก็ Lazada นะครับร้านที่ เอช ไอ เอส underscore e-store หรือว่าที่ ไลน์ Shop ก็ได้นะครับ at sign เอช ไอ เอส Tour นั่นเองที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์หรือว่าไปกดติดตามร้านค้าเราด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านมากเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ช่วงนี้เที่ยวไม่ได้ก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ไอริส โอยาม่า ไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามครั้งหน้าจะมีอะไรอย่าลืมกด See First ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ